อาการที่มื
อ่า
อลืมตีกลองมันคืออะไรยังไงหมูลองเล่าให้ฟังหน่อยมัน
ครับ มันเป็นชื่อโรคว่า focal dystonia ครับ
dystonia
เป็น dystonia ชนิดหนึ่ง focal dystonia
เดี๋ยวนะขออ่านหน่อยสิ
นี่เลยฮะ dystonia
โอ้นี่มี หาข้อมูล้
โอ
ใช่
มา
มันเป็นการฝันร้ายของนักดนตรีไม่ว่าจะเล่นเครื่องอะไรก็ตาม
ครับหาข้อมูลมา
ใช่
กล้ามเนื้อบิดเกร็ง
อ่ะมันเหมือนว่าจริงๆมันเริ่มจากว่าผมรู้สึกก่อนคือพูดง่ายๆ
พี่หมูเล่าต่อเลยครับ
อืม
ว่าแบบเอ๊ะทำไมวันนี้เราตี snare มันเป็นที่มือซ้ายนะครับมือซ้ายก็คือไว้ตี
ครับ
snare ถ้าเป็นมือกลอง
อ่ะ ครับ
รู้สึกว่าเวลาลงแล้วเฮ้ยมันแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนว่า
อืม
ยังไง
ไม้กลองพี่จัดไป
อ่ะสมมติเวลาเราอย่างเงี้ยเวลาจับก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันแปลก
ลองบนโต๊ะได้ไหม
อ่า
ๆอ่
ว่ามัน
อย่าง
า
อะไรยังไงอ่ะ
เงี้ย อ่า
อันนี้คือจุดที่แบบเราฝึกจนเริ่มชินแล้ว
ครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันจะเหมือนแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมือมันจะหงิกหงิกแบบ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คือวันช่วงแรกเลยอ่ะมันเริ่มหงิกแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจับไม้ไม่อยู่จับไม่ได้แล้วมันเหมือนเวลาจะเป็นเนี้ยพอจับไม้กลองปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะมันจะเป็นเหมือน
งองี้เลยเหรอพี่
เฮ้ย
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นมันก็ต้องตีไปอย่างเงี้ย
โทษฮะ
คือเอางี้หมู วันหนึ่งอยู่ดีหมูก็ตื่นมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เหรอ
อืม คือจริงๆมันมาจากว่ามีรุ่นน้องมือกลองคนหนึ่ง เผามาเลยแล้วกัน
เผาเลยครับเผาเลย
น้อง น้องจ๊อบ25 hours
อืม
อ่า
ในตอนนี้เป็นวงเฮนส์น้องจ๊อบ
ครับ
ครับ
คือเขาโทรมาปรึกษาว่าเอ้ยผมรู้สึกว่า ช่วงนี้แขนซ้ายรู้สึกแปลกๆไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเจ็บเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แค่เอาเรื่องนั้นอะมาคิดว่าเอ๊ะ สิ่งที่จ๊อบเป็นเป็นยังไงแล้วเหมือนเราเริ่มสังเกต
ครับ
อืม
การตี snare ของเราแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย
ครับ
เหมือนแค่ปกติเราตีเราไม่ได้คิดไงว่าเอ๊ะมือเราลงยังไงนะเป็นยังไงเราตีเพราะว่าเราคิดว่าเสียงจะออกมาคือโป๊ะ
อ่า อ่าฮะ อ่า
มือมันไม่ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงยกขึ้นมานี่นิดนึงนะแล้วค่อยอันนี้ก็เป็นอาการนะเราก็มือยกขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวอย่างนี้แต่ว่าเราแค่คิดว่าเราอยากได้ยินเสียงโป๊ะ
อ่า อ่า
ร่างกายมันก็ตอบสนองเองแต่ว่าพอหลังจากที่จ๊อบมาปรึกษามันกลายเป็นว่าผมอยากรู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับจ๊อบนะผมเลยมาเริ่มสังเกต
อ่า
ครับ
ว่าเอ๊ะเวลาตีที่จ๊อบเป็นยังไงปรากฏว่าพอมาคิดในระหว่างที่ตีอ่ะ มันเหมือนหลังจากนั้นมันก็ เปลี่ยนไปเลยอ่ะคือไม่รู้
เฮ้ยทำไมอ่ะมัน
มันเหมือนแค่คิดว่าแบบเหมือน มันคงมีอะไรบางอย่างไปขัดขวางการทำงานที่ปกติมัน auto ของมันนะครับ
ซึ่งจริงๆเราก็คิดเพื่อมันนะ
คิดว่ามันว่าแบบจะทำยังไงที่เอ๊ะมันมีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรยังไง
อ่า
เฮ้ย
ใช่แค่นั้นเลยคือโรคเนี่ยพอหลังจากที่ผมเป็นแล้วหลังจากที่ตรวจเจอเริ่มศึกษาข้อมูลเยอะขึ้นซื้อหนังสือของฝรั่งมาอ่านอะไร
อืมอืม
อ่
เงี้ย
ครับครับ
า
แปลไม่รู้เรื่อง
เอาชิบหาย
อ้าว
<laughs> โอ้แหม
เอาดีๆดิพี่เร็วเร็วเร็ว
พอเริ่มแปลก็เริ่มเขาเรียกอะไรอ่ะเริ่มอ่านบทความเยอะๆ
กูกำลังกังวลมือตัวเองแล้วเนี่ย
อ่า
เขาก็มีมือไวโอลินบางคน
อ่าฮะ
ฝันว่าเล่นไม่ได้พอตื่นขึ้นมาก็เป็น focal dystonia
ฮะ
คือมันเหมือนว่ามันแค่มันฝังอยู่ในสมองกับความรู้สึกที่ตอนฝันน่ะความรู้สึกนั้นมันยังอยู่
เออ เฮ้ย
มันมีเยอะมากว่าแบบ เกิดขึ้นคือพูดง่ายๆสาเหตุของการเกิดโรคมันแบบ มันแรนดอมมากๆครับ
เหรอ
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ย
ใช่
มีข้อมูลแป๊บนึง
เนี่ย
อืม
เมื่อวานผมก็แอบไปทำการบ้านมาเหมือน
search เหรอ
หาข้อมูลมา
กันว่ามันคืออะไรคือ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
dystonia เป็นชื่อหลักของโรคนี้
อาการใช่
อ่าอ่า
แต่ว่ามันก็จะมีหลาย dystonia ที่เป็นอย่างหมูเรียกว่า
อืม
focal dystonia ก็คือภาวะกล้ามเนื้อบิดเกร็งเฉพาะที่
เฉพาะที่ focal ก็คือเจาะจงลงไป
focal ไฮโฟกัสอะไรกัน
เหมือนโฟกัสเจาะจงลงไป
อ๋อ
อย่างหมูเนี่ยเป็นตรงไหนหมูจิ้มให้เราดูดิหมูเป็นตรงไหน
มันผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือตรงไหนแต่ว่ามันเป็นอาการรวมของแขนซ้ายทั้งหมดในตอนนี้นะ
อ๋อ
คือเราอยากจะบอกว่าเริ่มแรกมันเริ่มจากการตีกลองแบบแขนซ้ายก่อนว่าแบบมีปัญหาแต่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เรื่องการเล่นกีตาร์การเล่นเปียโนของผมก็มีปัญหาเหมือนกันคือหลังจากที่เป็นมานานอะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
มาสะสมแล้วก็พูดง่ายๆทุกวันเนี้ยเวลาผมกินข้าวจับส้อมผมจับส้อมมือซ้ายอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะต้องจับท่าไหนอะไรยังไงคือพูดง่ายๆว่า
ครับอ่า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 
แบบมันทำมือไม่ถูกอ่ะบังคับส้อมไม่ค่อยได้
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยนะณ
ใช่ใช่ทุกวันเนี้
เฮ้ย
เวลานี้ก็เป็น
ยณเวลานี้เป็นอยู่
เฮ้ย
เฮีย
ใช่หรือแม้กระทั่งเวลาเล่นมือถือถ้าเกิดถือแขนซ้ายอ่ะมันจะมือมันจะหงิกมันจะเกร็งคือเราไม่รู้ว่ามันจะจับยังไงอะไรยังไง
โหนี่
เฮ้ย
อืม
เอา
น่ากลัว
พูดเอาพูดง่ายๆแบบในหนังที่ผมเห็นเลยนะถ้าผมเปรียบเทียบนะ
ครับ
อ่า
เหมือนมือเราเป็นปรสิตอะเหมือนเป็นอีก
เป็นของใครก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไอ้มันมีหนังเรื่องมือปรสิตเคยดูมั้ย
มือเป็นอะไรไม่รู้ อืมอืม
เออ
เออคล้ายๆอย่างนั้นป่ะ
อารมณ์อย่างนั้นคือมันเหมือนว่า เราบังคับมันไม่ได้100%อย่างที่เราอยากบังคับอ่ะเออเวลากินข้าวเนี่ยในวงจะเห็นเลยเพราะว่าในวงเวลาไปทัวร์ด้วยกันเขาก็จะรู้ว่าแบบ
เฮ้ย
มือซ้ายผมเวลาจับส้อมอ่ะจะแปลกๆอืม
แล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วย
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบบังคับมันยังไงดีอะไรเงี้ยมันเกร็งอ่ะมันเกร็งมากอืม
เอาละ เฮ้ย